มะขามอ่อนฝักสด บางโค้งคดเป็นขอ เอาลงครกโขลกคลอกระเดาะเกลือลงไป ปอกหอมแดงกำลังดี พริกขี้หนูกึ่งกำ เอาลงครกโขลกตำ กะปิไม่ต้องก็ได้ เด็ดปูเค็มพอคำ ลงตำเคล้าคลึงคลอ เหยาะน้ำตาลหน่อยพอ แล้วตำต่อตามใจ คดน้ำพริกจากครก ยกอัญเชิญลงชาม คลุกน้ำพริกมะขาม ขยำเคล้าข้าวใหม่ สโหนงามอร่ามรวง เชิญเจ้าร่วงดอกลง มาเถิดมาร่วมวง ร่วมสำรับไทยๆ บทประพันธ์พริกมะขาม ประพันธ์โดยอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาติ ผู้เกิดและเติบโต ณ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี แสดงให้เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมของการรับประทานอาหารแบบท้องถิ่นกาญจนบุรี ที่สะท้อนความเป็นไทยผ่านสำรับอาหาร เป็นแรงบันดาลใจของพวกเราในการสร้างสรรค์สำรับไทย และในวันนี้ภาพที่ทุกท่านได้เห็นข้าวคู่กับน้ำพริก ผ่านจินตนาการจากบทประพันธ์ จะกลายเป็นภาพจริงผ่านสำรับข้าวหอมกระเจาคู่กับน้ำพริกมะขามอ่อนปูเค็ม จากโรงเรียนพนมทวนพิทยาคมค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาหุงข้าวกันก่อน โดยการแช่ดอกอัญชัน 5-7 ดอกในน้ำร้อนประมาณ 1 ถ้วย และทิ้งไว้ 10 นาที หลังจากนั้นกรองเอาแต่น้ำดอกอัญชันออกมา แล้วก็มาเตรียมข้าวกันนะคะ ข้าวหอมมะลิ 1 ถ้วยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด 2-3 ครั้ง ข้าวหอมมะลิที่เราใช้จะเป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ที่ปลูกในอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี หรือเรียกว่าข้าวหอมกระเจาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำน้ำดอกอัญชันผสมกับน้ำเปล่าที่ปริมาณใช้หุง เทลงหม้อหุงข้าว หลังจากนั้นนำไปหุงให้สุก เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเป็นข้าวหอมมะลิใส่ดอกอัญชันค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการทำน้ำพริกมะขามอ่อนปูเค็มนะคะ โดยเครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ เราเริ่มต้นจากการแช่ปูเค็มในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อลดความเค็มแล้วก็กลิ่นคาวของปูเค็ม หลังจากนั้นจึงใส่กระเทียมนะคะ หอมแดง แล้วก็เกลือลงไปในครก โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่มะขามอ่อน พริกขี้หนู โขลกรวมกันจนเนียนอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปแกะกระดองของปูเค็มรวมถึงส่วนท้องนะคะ ออกไปค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือเข้าไปในครก โขลกให้ละเอียดนะคะ ให้เนียนจนมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นจึงปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็บีบมะนาวลงไป ซึ่งมะนาวจะช่วยในเรื่องของการทำให้สีของน้ำพริกสวยงามค่ะ ไม่มีสีดำคล้ำ หลังจากนั้นจึงตักใส่ถ้วยน้ำพริกจัดสำรับทานคู่กับข้าวหอมมะลิหุงร้อน รวมถึงเครื่องเคียงและเครื่องแหนมต่างๆ ค่ะ ต่อไปการทำปลาทูฟูมีวัตถุดิบคือน้ำมันค่ะ ปลาทูและเกลือนะคะ ขั้นตอนแรกนำปลาทูไปทอดในน้ำมันด้วยไฟอ่อนพอแค่ให้เนื้อปลาทูตึงๆ หลังจากนั้นพักให้เย็นแกะเอาเฉพาะส่วนเนื้อ ระวังอย่าให้มีก้าง แล้วนำเนื้อปลาทูที่ได้นะคะ ไปปั่นรวมกับน้ำมันปาล์มให้ละเอียดค่ะ ใส่เกลือลงไปคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักเนื้อปลาทูใส่ในน้ำมันที่ร้อน โดยทำการวนช้อนที่ตักเป็นวงกลมในกระทะ 1-2 รอบ แล้วยกขึ้น เนื้อปลาจะฟูขึ้นและค่อยๆเบาลง จากนั้นลดไฟให้อ่อนค่ะ พับเนื้อปลาให้สวยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกมะขามอ่อนปูเค็ม และข้าวหอมมะลิร้อนๆ รับรองอร่อยมากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ มาทำสโหน่ไข่ทอดค่ะ ซึ่งสโหน่เป็นผักพื้นบ้านของไทยสามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น โดยเราเริ่มต้นจากการตอกไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ ลงไปในชามค่ะ หลังจากนั้นใช้ส้อมค่ะ ตีไข่ไก่ในชามให้เข้ากัน แล้วจึงปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย ใส่สโหน่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ และนำไปทอดในไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ดูให้เหลืองสุกทั้งสองด้าน ต่อไปเป็นการต้มผักนะคะ โดยมีเทคนิคที่สำคัญคือเราจะต้องตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป เมื่อใส่ผักลงหม้อควรปิดฝาทุกครั้ง ตั้งเวลาการต้มให้เหมาะสม ขั้นตอนสุดท้าย ตักผักที่ต้มแล้วลงในน้ำที่เย็นจัดทันที เพื่อให้ผักมีสีที่สวยงามค่ะ การจัดเสิร์ฟน้ำพริกแบบสำรับ ให้นำถ้วยน้ำพริกวางไว้ในจานใหญ่เพื่อให้ง่ายต่อการรับประทาน และเป็นจุดเด่นของมื้ออาหาร ในสำรับเน้นความหลากหลายของรสชาติ สีสัน และคุณค่าทางโภชนาการ เป็นตัวอย่างของอาหารไทยพื้นบ้าน ที่เรียบง่ายแต่ใส่ใจในรายละเอียดนั่นเองค่ะ